ท่านผู้ชมนี่เนาะเฮากำลังงมปลาท่านผู้ชมเนาะเบิ่งเลยปลาเฮาไปสิได้เยอะสมัยเด้อเบิ่งเลยท่านผู้ชม
แล้วสิซะ ป่าวะ
เออ
ไปยัง
มาดู
มันไปนะมึงสิจับได้บ่เฮ้
แต่เต้าบ่ได้มีขี้ตุ่มตอนนี้ ปลามันเต็มมีขี้ตุ่ม
สายนี่ก็ขี้ตุ่ม
ปลาซิวนะเรามาเก็บดีกว่า
บ่หลายปานนี้เนาะขี้ตุ่มเนาะมันจะเป็นขี้ทรายเนาะ
โอ้บักเต้นี่ ไปซักน้ำนะ
เราเฮ็ดยัง
เห็นมีเบอร์ลูกซอโซ่ลูกซอนั่นแหละครับเนาะ
มาพี่มาต้อย
ลงมาแล้วครับ บ่ซะบ่ได้ในป่าขี้ตุ่มมันเต็มมาเนี่ยนะ
เปื้อนเลย
แต่ว่ามันมี
ร้อยมาครับอันนี้นะร้อยนะบ้าร้อย
ไปว่าบ่มี
มาครับอันนี้นะบ้านะ
ร้อยไปครับเข้า
ถ่ายหลายๆมุมเลยเดี๋ยวยังไปให้เขาเบิ่งเลยอันนี้
อ๋อบักหอย
เพราะเบิ่งป่านะ
เก็บไหมเก็บหอยละ
เก็บ ใส่ข้องอะไร
ป้อแก้หัวมันกวกบักลี
อ๋อมันเหี้ยใส่ข้องอะไร
กองไว้ฮะลูก
ป้อเสียดายปลาซิวนี่เด้นี่ ซะขึ้นนี่
เบิ่งเด้อจกข้างหลังเด้อ
เก็บเอาในร้อยปลาซิว
เก็บนี่เลยเก็บปลา
ใช่นะพามาเลย
ปลาซิวนี่
พาพา
หอยป่ะนี่เอาให้นี่
เก็บกองมาใส่สิเอา
ไอ้ที่ชื่อนะ
ปลาซิวเลย
ให้
เอาดิปลาซิวไปเก็บเอาให้นี่ ปวดมือเลยนะ
ให้ท่านผู้ชมมึงเนี่ยป่ายังไงท่านผู้ชมมึงเนี่ย
โอ้ทางคือโตจะบอกทางตุกตัวมือค่อย
มาร้อยป่านะเบิ่งนี่
ทางแห้งเขา เด็ก
ล้างแล้วมันตายไปเลย ท่านผู้ชมเนาะ ได้คู่หนึ่งท่านผู้ชม เอาละเออตัวบ่รอดไปหาตีเลยนะ
โอ้ไปเลย
มีไฟเรียบร้อย
นอนเอาตัวบ่เลือกสถานที่เนาะมา
ขนาดขี้ตุ่มคือดีเนาะ
เอามาให้แกเข้าไป เข้าเข้า โอ้ บ่ละคือ
ทางนี้มันจะเป็นถ้ำท่านผู้ชม
สิมีบ่
แปลงน้ำนั่นนี่อ๋อควัดน้ำเนาะมันไหลลงมา
ทางนี้มันจะเป็นถ้ำ
โอ้ยอย่าได้งูได้
ปี
ใช่ งูมากันนะ
เรานู่นนี่เขี่ยลูกครับเขี่ยลูกเขี่ยแล้วเจ้ามีไหม
อย่าบ่
จกกันนะ
นี่นะนี่
มากันเลย
เขี่ยไหม
บ่เฮ็ดปีง
เออ
นี่ดิ
เออปีนเข้ากันเถอะ
เอ้ย
ปิงขาว
สำเอียน
ปีเชฟนะ
บ่อันทอดใส่ขนม
เออโอเค
ต้มก่อนแล้วจะมาทอด
ต้มไปขูดก่อนเนาะ
ทำไมกินกล้วยยังครับ ท้องปื้มลืม
น่าแล้วจ้ะ นี่จุเอามันปาน
ทำไมยังบ้าเขายังเคยกินปี
นี่มาพบกับรายการเซียนเฮ
เอาผมเจอเฮะไม่ใช่วะ
ไปล้าง
เออ
เออปลาดุกกับตัวนี้ดังมาว่า เราเอามาหายใจ
บ่ขึ้นเอาเขาอยู่ถึงผมน้อยไปมีนี่อยู่ถึง
ยันกบมาแล้ว
มีได้กี่เอามา
เซลปีกบหาได้เทื่อละสิบปลายบ่ได้
ปีนี้ผมมี
ปีนี้
ปีนั้นเนาะ ได้ปลาผ่าอยู่นี่แหละ ปลาผ่าอ่องปลาอ่องบ่ผ่าอย่าง โตห้าวกับดงพัด
เอาครับเตรียมเตรียม
เฮ้ยได้ขึ้นอะไรแล้วตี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 นวดมันเบิ่งเบิ่งอย่างนี้
ลุกกูบอกกล้าจับไปเลย
แม่หัวปลาโลอยู่ฮะ
หัวซักขึ้นเนาะ
ถูกตักมาให้มันรีบลงล่ะ
ดูฮะแล้ว
นี่ ห่างมันอยู่เว้ย
เงาแล้วเขี่ยไปเขี่ยมาเนาะ
เขี่ยไปเขี่ยมามันยาว
โอ้ยตักจะปโลขึ้นละ
เขี่ยแล้วมันเอาดังมันขึ้นไป
อืม
เรียกว่าเลยครับ
เออขึ้นมานี่
บ่ได้ครับ
นั่นยัง
เออตักจะนวดปลอเลยว่ะ
งมรถอยู่ฮะลำไกลเนาะ
โอ้โหเลิกเลย
จับปุ๊บเสียบปั๊บ
จึ๊ก อ้าวตีกันเนี่ย
อยู่ฮะแล้วบ่ไกลเนาะงมรถ อ้าวปลาดุกกันเลยตัวเดียวนี่ว่ะ
ทันมัน
ใหญ่ป่าปี
สู้ไปแล้ว
อีกายมันน้อยจะจ้อย
นี่ได้ใหญ่
เมื่อเซียน เบื่อ
ปีนี้คือปีนี้ เดือนสี่ก็ดูอีก
ดูดอาบอย่างเบิดล่ะ
ต้นแล้วก็ดู
เอามาแต่มีน้ำ
เอาไปมัน
นั่นน่ะว่าเลยจู
เออ
มันก็ว่าซื่อเพื่อมันขวดมันต้นมันกัน น้ำมันก็พุดตัวกันแล้วแหละ อันคือลามา
ท่านผู้ชม
ต้นมาส่ง
ปลาสะโดใหญ่ มึงเบิ่งเนี่ยร้อยคนมานี่
เดซ่า
อืม
นี่นะนี่ขวดตามมูนี่จังว่าได้นี่เลย
อืม
ตามตะพัง
ขวดลงมาเลย
แล้วกบแล้วดูมา
บังคับเอาเอออยู่อยู่
หา
เนาะ โหเนาะไปขุดเอาอยู่เทิงก็ได้
สมมันจะ ตัวกระท้อนไว้ให้ลุงตัวละปี
เพื่ออย่าง
โอ้ย ข้างนี้เด้อสิโตเด้อ
ปลาไหล
เตื้อ เป็นงูเตื้อ
ปลาไหล
ดักแลว้าวบ่ได้เลย
เตือไม่แต่งูเตือ
เอาเมื่อให้พระเท่าโคปลาไหลเพือกไง
อะไรบุ๊
อ๋อ พากูไปซื้อปลาไหลเพือกเนี่ย
เออว่า
งูเตื้อ หล่าได้งูเตื้อ
ทับมานะ
ป้าป้ามาตุกแต่นานเนาะเอ๊ะมันสิหลาย ปิ้ง
ให้ข้างนี้ได้ นี่หมอพรนี่หมอพรหมอพร
มีเตือปะ
งูเตื้อ
จักแม่น
ดูกับตัวนั้น
จักแม่นมาแม่นไอ้เตือไอ้เตี่ย
งูเตื้อ
เตือ มันหลายอยู่แล้ว
หลายใช่ไหม
ก็ปะโกกป่านนี้ยังบ่มาเนาะพี่ลึก
นะยังอันนั้นยังปลูกถั่วซ้ำยังถั่ววานร้อยหนึ่ง
ทีมงานเมื่อยแล้ววันนี้หยุดละ ฮะหมอพรออกมาผับปลาลอดเอา เสย
ไหลเลยได้สาว
เอาเลยซะ
แต่เอาแล้วบอกป่าดูกูน้อยฮะ
เอาแล้วนะ เดี๋ยวที่บอกอยู่มันก็ต้องอยู่นี่บอก แล้ว
ใคร คู่นี่ฮะ จะเอาอะไรเต็มเลยเลยนี่
ตัวนึง
บ่มีไผเอาได้เบิดออมในฮันค่ะ ปีกายนี่แห้งยังเป็นบ่เป็นง่ายตู้มันเมื่อย
งูเลิกแล้วมันมันเข้าใน
นี่ขนาดหลายคนมันยังเหนื่อยแค่เดียว
ปีกายนี่จะไปช้ากับตู้
มันปลูขึ้น
โอ้ยันเปื้อนนี่เฮาเถอะ
ฮะมันออกบ่เอา
พ่อนี่เต็กสะอาดอยู่
ดิ ดึงส่งมา ส่งบักเต
ตกปลา
บ่ลงกันยันเปื้อน
สลิปกับสโลมาแต่ส่ง
เห็นปลาลงมาไว้ก็น่าตอมมัน เดี๋ยวมาเป็นผู้กำลังใจ
ตัวงมเลยตัวงมแล้วไหน ไปลงเฮ็ดได้
ยังตัวหนึ่งตัวอยู่โกนนี่
กวนมัน
มันบอกอยู่โกนนี่ไปเลย มาทางบ่
โกน้อยบะ
เอาบักพรมามาถ่ายมันผัดไป
แล้วยังมายืนถ่ายรูปอยู่นี่
หามจักไว้ไป หามจักไปนอนนะ
ลงสิ
บอกได้ท่อเราดูดแต่นั้นลงมา
เออเอาแต่จัก
เอาแต่จักเลย
เอาจะจักมาแล้ว
ซ้อมมาอีกก่อนดู
เดี๋ยวเลยส่ง
โจมจักมาท่า ล้างตู้นี่มันบ่ได้ละตู้
มันนักบ่มันเป็นอะไร
สิบสองโมงเลย
ผมก็ไม่ได้กิน
บ่
ไม่นี่
น้ำใส่อยู่บ้านนะซา ใส่แล้วเอาปลาไปล้างก่อนหาต้อย
ล้างก็ตาย
กูไปล้างหนองเทิงไป เอาละละเด้ของล้างแล้วก็
ล้างใส่สวิงอะไรล้างใส่สวิงเอาสวิงไป
สวิงบ่ได้ดอกคุยปล่อยไปเลยบ่ขาดมันกระดองล้างใส่ข้อ
แล้วไปข่าว
ไปไอ้เอาคู่ไป
หมูน้อยมันหา
เมื่อเอากระลุ่มนะลุงใจ
รูปนะ
กระลุ่มมันคือทางสีนะกระลุ่มคอขาดนะเอามา
อืมไปไหม
อย่างนั้นน้อยไปแล้วนะ
ไม่ได้เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองอาทิตย์ตัว
ให้ลุงใจนะแบกเมื่อนะเนี่ย
ไม่อีนี่เอาลูกใจแบกอีนี่เมื่อให้เลยนี่
ไม่ไม่เรื่องนี้ ผู้ใดมัน
ร้อยหอมร้อยหามจับ
ทอดออกก็ทอดโอ้ละมันทอด
บ่จับไปเลย
โอ้ไว้เสียไปเสีย
บ่แล้ว
เนี่ยตอมอ้อมฮะติ่งอยู่ทางหลังตัวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะไม่ยังอ่ะนะฮะ
ป่าได้ค่ะ
ลุงใจยังเมื่อเอา
เอาเป่านะเป่าเรื่องมา
เป่าเรื่องสิเขาใส่น้ำไม้เมื่อละ
เอาเมื่อละ
จักนะ
เป่าไม่ใช่
ใส่น้ำไม้เมื่อ
จ้อยเอาเป่ามาเนี่ยเด้อ
จักอะไรไป
อันเตี้ยคือบุโซ่วะ
ท่านผู้ชมเสร็จอีกแล้ว งอม
เออ
นี่ลุกไหม
ใส่ท่อนะ
โอ้ยานเปื้อนนี่
บักบักออมยังบ่ทันเปื้อนบักออม
ยานเปื้อน
อ่ะสีทนได้แล้วนี่แหละ
จำที่ดิน
ยานเปื้อน
จำที่ดินแก่นไปเลยนะคะ
เคยพอดปลาดุกหุ่นนี่เฮาเนี่ยเด้อเอาไปให้หยังไล่เอา
นี่เอ้ย
ขังได้
เมื่อหากระคู่กับแค่ยุเทียงหามาใส่ป่านี่ไปป้าดไปไหมฮิไปไหม
เดี๋ยวลุงใจมาเอา
จักแลลุงใจกับจักที่ได้เพียง
อืม
มาล้างป่ามันตายได้ค่ะ
เอาเอา
เอาส่งเก็บส่งเก็บส่ง
มานะออมไปย่ออันนั้นหนนะออมเอ้ย
ส่งตีนกัน
ออมย่อจักน้ำอันนั้นหนนะน้อยหนนะมันหนักแท้นะฮะ
ไอ้น้อย
ปลาดุก
ดุกบ่
เอาปลาดุกก่อนตัวนี้
ซ้ำเนี่ยเอามือบ่
เอาเมื่อเบิดละเก็บเมื่อเลอะ
เสร็จเสือออมแล้วตัวนี้
พักไว้แน่ๆเลยวะเดี๋ยวเบิ่งนิด
เดี๋ยวซิด
อ่ะพังสิตู่เอาอยู่
กูบอกว่ายาซิด
เฮาบ่ได้ซิด
อย่าแก่ได้ย่อมาเลยเด้อ
เออ ไอ้ต้นสียามท่า
เจ้าส่งเสื้อมึง
ตอนนี้ก็ย้ายจัก
เก็ บไปเลยนิดเลย
ไปน้องไว้
เก็บไปกระเป๋ากระเป๋ามึงเก็บเมื่อละ
จกมาเด้อจกเด้อ
บ้าบ้า
เลย
น้ำมันใส่
มันขึ้นมาเนาะ
มันไม่อย่าง
บุดเดียวนึงดอกตัวน่ะ
ลมแพ้นี่
เออ